หลังจากปีใหม่มานะคะ เกดก็จับฉลากได้นะคะ ไอเทมชิ้นหนึ่งมาที่บอกเลยว่าเด็ดมากนะคะ ใครไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตยุคโควิดของคุณเนี่ยจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือ ตาตาตา ตา ตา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  ตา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  นั่นก็คือ เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัตินั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่เกดจับฉลากได้นะคะ ในราคา 3,190 บาทนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า EP นี้นะเราไม่มีสปอนเซอร์แต่ใดๆนะคะ ดูจากดีไซน์ด้านนอกก็คือสวยหรูโก้เก๋ดูดีสุดๆนะคะ อันนี้แล้วก็น้ำหนักของเครื่องเนี่ยก็ หนักประมาณนะคะ น้ำหนักนั้นจะอยู่ที่ประมาณ7กิโลนิดๆนะคะ ก็คือคนที่ตัวเล็กกว่าเกดก็คือยกตัวเอียงนะคะ ดูกันที่ระบบด้านข้างดีกว่า ระบบด้านข้างนะคะ เขาจะมีนี่เลย เขาเรียกว่าเป็นตัวระบายความร้อนนะคะ อยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสายไฟเขาเนี่ยเป็นแบบสามตาแบบนี้นะคะ สามารถเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์ต่อนั่นเองนะคะแล้วก็วัสดุเขาทำมาจากพลาสติกนะคะ แบบ ABS ABS คืออะไร ABS ก็คือเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องความทนทานนะคะ ป้องกันไฟดูดนะคะ แล้วก็ทนความร้อนนั่นเองนะคะอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตัวเครื่องตรงนี้เป็นฝาแบบ2ชั้นนะคะ ฝา2ชั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเก็บความเย็นได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหน้านะคะ มีเป็นกระจกใสๆแบบนี้นะคะทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวน้ำแข็งที่อยู่ภายในได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ด้านในเขาก็จะมีตัวนี่เป็นที่ตักแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีตะกร้าแบบนี้นี่เป็นตะกร้าสำหรับรองน้ำแข็งข้างในนะคะ แล้วก็มีช่องใส่น้ำนะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูทางแผงควบคุมดีกว่า แผงควบคุมด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มด้วยกัน2ปุ่มนะ ก็คือปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มเลือกไซส์ของน้ำแข็งของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกไซส์ได้นะคะ มีตั้งแต่ S แล้วก็ L นะคะ ขนาดก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีไฟนะคะ แสดงสถานะนะคะ แจ้งเตือนไว้นะคะ ทางด้านหน้าก็คือ ถ้าสมมุติว่าไฟเนี่ยติดตรง add water นะคะ แสดงว่าน้ำของเราเนี่ยน้อยแล้วนะคะ ไม่สามารถทำน้ำแข็งได้แล้วเนี่ยก็คือต้องให้เราเนี่ยเติมน้ำเข้าไป แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไฟเนี่ยขึ้นตรง ice full นะคะ ice full ก็คือน้ำแข็งเนี่ยเต็มแล้วนะคะ จะสังเกตว่าด้านในเขาจะมีเป็นเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างตรงนี้นี่เห็นไหมถ้าน้ำแข็งเนี่ยเกินจากตะกร้าขึ้นมานะคะ ด้านหน้าก็จะขึ้นว่า ice full นั่นเองนะคะ เราก็แค่ตักน้ำแข็งออกนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะทำงานต่ออัตโนมัตินั่นเองนะคะ พอได้เครื่องมาครั้งแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเช็ดทำความสะอาดนะคะ โดยใช้ฟองน้ำนะคะ หรือว่าผ้านะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดด้านในให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำนะคะ โดยที่น้ำเนี่ยเราจะใส่เข้าไปนะคะ ให้ไม่เกินขีดแม็กนะ จะใช้น้ำปกติอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือว่าจะใช้น้ำเย็นก็ได้นะคะ ก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำน้ำแข็งได้มากขึ้นนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ไอ้ตัวตะกร้าของเขาลงไป ปุ๊บ แล้วก็ปิดฝา เสียบปลั๊กนะคะ โอ้ยข่าวบอกค่อยดีเด้อ มาพอเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บนะคะให้เรากดปุ่มนะคะเปิดปิดตรงนี้ on off ทีนึงเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไซส์นะคะน้ำแข็งว่าจะเป็น S ก็ได้หรือว่า L ก็ได้นะคะวันนี้เกดจะลองเลือกเป็นไซส์ L นะให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะตัวเครื่องเขานะคะจะผลิตน้ำแข็งนะคะเป็นแบบหัวกระสุนนะรูปหัวกระสุนนะคะแล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยเขาสามารถผลิตได้นะคะ9ก้อนนะคะต่อ1รอบด้วยกันนะคะแค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะแล้วก็รอจนน้ำแข็งเนี่ยเขาเต็มถ้าสมมติว่าน้ำแข็งเต็มปุ๊บนะคะเซ็นเซอร์เขาก็จะตรวจจับว่าเอ้ยน้ำแข็งเต็มแล้วนะคะไฟก็จะแสดงสถานะนะคะไอฟูตรงนี้เอง วิธีการทำน้ำแข็งของเจ้าเครื่องนี้นะคะตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะดูดเอาน้ำนะคะที่เราใส่ลงไปเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะคะจากนั้นนะคะด้านในเขาก็จะมีตัวขดทองแดงนะคะตัวนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวให้ความเย็นนะคะน้ำนะคะก็จะมาเกาะปุ๊บปุ๊บนะคะก็กลายเป็นน้ำแข็งนะคะซึ่งตัวแท่งทองแดงเนี่ยนะคะเขาจะมีความพิเศษตรงที่ไม่เป็นสนิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าน้ำแข็งอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ขนาดน้ำแข็งนะคะในล็อตแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะเขาจะมีความเล็กๆแล้วก็บางๆนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้คือแบบปกติแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราให้เครื่องเขาทำงานไปสักพักนะคะประมาณ1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวก้อนน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่คงที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาตัวเครื่องนะคะมันมีการอุดตันได้นะคะเกดแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปซื้ออันนี้เลยเป็นผงล้างคราบตะกันนะคะอันนี้นะคะวิธีการใช้ก็คือให้ใส่น้ำลงไปแล้วก็เทผงนี้ลงไปฟึบนะคะตัวเครื่องเขาก็จะทำน้ำแข็งออกมาปกติเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแข็งเนี้ยไปทิ้งนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาผ้าสะอาดเช็ดอีกทีนึงก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการล้างตัวเครื่องนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดของตัวเครื่องมากขึ้นนะคะเขาเนี่ยก็มีคู่มือนะคะเป็นคู่มือภาษาไทยแบบนี้นะคะมาให้ด้วยนะคะเข้าใจง่ายมากๆนะคะอันนี้เขาก็จะมี detail บอกว่าควรใช้ยังไงวิธีการทำความสะอาดทำยังไงนะคะอันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เครื่องแล้วนะคะแนะนำให้เทน้ำออกให้หมดนะคะโดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีจุกอยู่ด้านล่างนี้นะคะให้เราถอดจุกออกมานะคะตัวน้ำเนี่ยก็จะไหลออกมาจนหมดจากนั้นเราก็ใช้ผ้านะคะเช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดนะคะแล้วก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็เก็บเข้ากล่องได้เลยนะคะอันนี้ วิสายแรกมาแล้วนี่นะคะตอนนี้น้ำแข็งล็อตแรกของเราได้แล้วเห็นไหมจะสังเกตเห็นว่าน้ำแข็งจะมีความบางๆแล้วก็ขนาดยังไม่ค่อยเท่ากันนะคะนี่จากที่เกดได้ลองใช้เจ้าตัวเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเขาให้ตัว texture น้ำแข็งที่ค่อนข้างโอเคนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือเขาจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจรอหรือว่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะรอได้เกดรอได้
รอน้ำแข็งเหรอคะ
รอคนมา <laughs> อะไรกัน
กินน้ำแข็งด้วยกัน
รอคนมากินน้ำแข็งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เรารอน้องน้ำแข็งมานานมากนะคะตอนนี้น้ำแข็งของเรานี่เห็นปะไอฟูน้ำแข็งเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าน้องน้ำแข็งของเราเป็นไงนี่เห็นไหมคะ น้ำแข็งที่ได้นะก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกก็คือเขาจะทำน้ำแข็งเป็นแบบหัวกระสุนแบบนี้สีเนี่ยก็จะมีความแบบขุ่นๆหน่อยนะแล้วก็บางคนอยากรู้ว่าถ้าเราทำเครื่องทำน้ำแข็งอันนี้มันไซส์น้ำแข็งเท่าไหร่คะเดี๋ยววัดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ บรรทัด วัดให้ดูเลยเส้นผ่าศูนย์กลางของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ1นิ้วได้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วก็ถือว่าเป็นก้อนน้ำแข็งที่กำลังดีเคี้ยวเพลินๆนี่พอน้ำแข็งเราเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะสามารถถอดตรงนี้ได้นี่ตรงนี้เขาจะเป็นตะกร้าใส่น้ำแข็งนะถอดลงมาอย่างนี้เลยถอดออกมาปึ๊บแล้วก็เทใส่ภาชนะอื่นๆนะเอาไปแช่เก็บไว้ได้นะคะใช้กินเครื่องดื่มเย็นๆปาร์ตี้ได้นะคะอันนี้ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาเปรียบเทียบน้ำแข็งนะคะ3ชนิดด้วยกันนะอันนี้ก็คือน้ำแข็งที่มาจากเครื่องทำน้ำแข็งของเรานะคะแล้วก็มีน้ำแข็งที่เราทำเองนะก็คือใส่บล็อกอะไรเงี้ยทั่วไปนะคะแล้วก็น้ำแข็งที่ซื้อมาจากแบบตามท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงนะอ่ะเริ่มจากที่เราทำจากตัวเครื่องก่อนแล้วกันชิมก่อน กรอบ คะแนนความกรอบมี100ให้ล้านอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมน้ำแข็งที่ทำจากบล็อกน้ำแข็งแล้วกันนะคะก้อนก็ได้ประมาณนี้สีเนี่ยก็จะมีความใสกว่าที่ทำจากตัวเครื่องนะคะแบบนี้นะ มันแข็งมากแข็งไปไหนแข็งไม่ไหวแข็งเกิน ได้ยินเสียงปะ ฟันแตกฟันแตกไม่น้ำแข็งสุดท้ายน้ำแข็งที่ซื้อตามตลาดทั่วไปนะคะ แข็งอ่ะ หลังจากที่เราชิมครบไปทั้ง3ชนิดแล้วนะคะความกรอบเนี่ยนะเกดจะให้ตัวนี้ชอบมากตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะที่ทำจากเครื่องเนี่ยเขาจะมีความแบบกรุบกรอบสู้ฟันอันนี้เคี้ยวเพลินมากนะคะอันดับที่2นะคะเกดให้ตัวนี้เลยนะคะเป็นน้ำแข็งที่ทำเองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือน้ำแข็งที่ซื้อมาจากตลาดนั่นเองนะคะส่วนความแข็งนะความแข็งเนี่ยให้อันเนี้ยก็คือแข็งมากรองลงมาก็คือตัวที่เราทำเองแล้วก็ตัวที่ได้จากเครื่องนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเกดจะมาทดสอบความละลายนะคะให้ดูว่าทั้ง3ชนิดนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีความละลายช้าเร็วแตกต่างกันยังไงนะโดยที่เกดเนี่ยจะชั่งน้ำแข็งนะคะให้มีปริมาณที่เท่ากันแล้วก็ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะมา เรียบร้อยรอจับเวลาค่ะ ครบ10นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเกดจะลองวัดอุณหภูมิให้ดูนะก่อนแต่ว่าอันนี้ขอวัดเจงก่อน อุ๊ยไม่มีสมอง นอกจากสมองแล้วดูหัวใจก่อน อุ๊ยหัวใจก็ว่างอ่ะไม่ขึ้นเลยใครอยากดูแลหัวใจก็มาติดต่อได้นะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ข้างด้านล่างนี้นะคะตรงนี้ IG นะคะแล้วก็ตรงนี้ Facebook ค่ะสี่มุมเลยนะอย่าลืมไปทำนะเดี๋ยวเราจะมาวัดความเย็นของทั้ง3แบบนี้นะคะว่าน้ำแข็งแต่ละแบบเนี่ยเขาจะให้ความเย็นแค่ไหน อันนี้ถ้วยน้ำแข็งนะคะที่เราซื้อมาจากตลาดนะนี่ดูว่าเขาเย็นแค่ไหนปึ้ง 0.1 ก็ประมาณ0องศาแหละ ต่อมาอันที่2อันที่2เนี่ยจะเป็นถ้วยน้ำแข็งที่เราทำเองนะ ลองวัดดูปั้ง อันนี้เย็นมาก -1 ต่อมาถ้วยสุดท้ายนะคะ เป็นถ้วยที่ทำจากเครื่องนะ ปึ้ง วันนี้ก็เย็น อันนี้-0.9 มา เดี๋ยวเรามาตักน้ำแข็งให้ดูกันนะว่า แต่ละชนิดเนี่ยเขาละลายมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากถ้วยแรกเลยที่ซื้อมาจากตลาด เหลือแค่นี้เอง ต้องกินให้ดูปะไม่ต้อง ต่อมา น้ำแข็งที่เราทำเอง ก็พอรับได้นะ สุดท้ายน้ำแข็งที่เราทำจากเครื่อง ก็ถือว่าละลายประมาณนึง แต่ก็ไปเยอะอยู่นี่หายไปแล้วครึ่งวงกลมสำหรับความเย็นนะคะ แล้วก็การละลายของน้ำแข็งทั้ง3ชนิดเนี่ยเกดรู้สึกว่าไม่ได้แบบแตกต่างกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาให้ความเย็นที่พอๆกัน แล้วก็การละลายก็คือค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆบ้านเราก็คือเมืองร้อนเนี่ยคือมันไม่มีน้ำแข็งอะไรที่แบบอยู่ยงคงกระพันอะไรเงี้ยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะบางคนชอบแบบเคี้ยวน้ำแข็งต้องการน้ำแข็งเนื้อแบบกรุบๆกรอบๆอะไรเงี้ยก็คือแนะนำตัวแรกนะคะที่ทำมาจากเครื่องทำน้ำแข็งนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะแบบเคี้ยวน้ำแข็งแบบแข็งๆอะไรเงี้ยแบบฟันแตกอะไรเงี้ยก็คือแนะนำ2ตัวหลังนะคะที่ทำเองแล้วก็ซื้อมาจากตลาดนั่นเองนะคะ สำหรับข้อดีของเจ้าเครื่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเรามั่นใจได้เลยว่าน้ำแข็งที่เรากินเนี่ยจะสะอาดปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยทำจากน้ำดื่มน้ำกรองที่เรากินอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็น้ำแข็งที่ได้เนี่ยไม่มีกลิ่นเจือปนจากตู้เย็นใดๆแน่นอนนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวเครื่องเนี่ยสามารถเสียบไว้ได้นะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กินไฟน้อยมากนะคะ ล้างทำความสะอาดได้ง่าย บางบริษัทนะคะเขาก็มีประกันให้เรานะคะ ปีหรือว่า 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเครื่องที่แบบค่อนข้างใช้ได้ไปในระยะยาวๆได้เลยนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยอันแรกเลยก็คือไม่เหมาะสำหรับคนที่ใจร้อนอ่ะคืออยากกินน้ำแข็งแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาทำน้ำแข็งได้รอบนึงเนี่ยเขาทำได้ประมาณแค่9ก้อนเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะเต็มตะกร้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใจร้อนเร่งรีบก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ใจเย็นนะคะ ส่วนใครอยู่ตัวคนเดียวแบบเกดอย่างนี้ ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเกดเนี่ยไม่ได้ชอบกินน้ำแข็งเยอะขนาดนั้น หรือว่ากินเครื่องดื่มเย็นๆบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือราคานี้นะคะ เทียบกับความคุ้มค่ากับเกดนะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถามว่ามีแล้วดีไหมก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมากกว่าเนาะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปเลือกช็อปกันได้นะคะ ที่ Shopee Lazada นะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลยว่าเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายไซส์มากมายนะคะ ก็ลองไปเลือกดูเลือกหากันได้นะคะ ของดีติดครัว EP หน้านะคะ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ อยากให้เกดมารีวิวอะไร อยากให้แนะนำไอเทมอะไรใหม่ๆ เด็ดๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เกดหวังว่าปีนี้เราจะมียอดติดตามถึง 1 ล้านคนนะ ขอให้ได้เนอะ <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย